อะไรนะยู
ซื้อเรือให้ลำหนึ่งได้ไหม
เออ
เดียวเอง
เราจะได้ไปตกกันไงสามคนอ่ะน่านะทรัพย์สินหลานอ่ะ
เอางี้แล้วกันบรรดาหลานๆลุงให้แค่ลำเดียวแบ่งกันใช้
ลุงซื้อจริงป่ะนี่อุ้ยขอบคุณนะคะ
มีเรื่องจะให้มึงช่วย
สูงมาก
สวัสดีครับ
โอ้โหล้านปีเลยโอ้โหเหี้ยโอ้ยโดนกูโดนเด็กกว่านี้ได้เลยโดนกูโดนได้ล้านปีเลย
เรือหน่อยครับขอเรือหน่อยครับลำนึงครับขอซื้อเรือหน่อยครับลำ
เออเออประมาณนี้เลยใช่มึงลองดูดิลองดูแล้วกันคือพูดตรงๆเลยขอยืมตังค์ล้านแปดได้ไหมมึงลองคูณให้ โทนี่
สรุปได้
ครับบอส
นั่นนั่นลูกนายใช่ไหม
ครับบอส
นั่นลูกนายใช่ไหม
จุนเรืออะไรจุนขอขอนะ
เรืออันเบลเลอร์เลยลูกเรือลำบางเลยมาก รักมึงรักมึงรักป้ารักป้ารักลุงสกอยรักลุงเปีย
มีลูกเมื่อพร้อมนะโทนี่ ไอ้จุนยังจะทำอะไรไหมจุนวันนี้ จอจอ
อายุมาหา
อายุมาหาเหรอ
ใช่ไปหาอายุกัน
อยู่ที่ไหน
ขออนุญาต calling
ไม่อนุญาตนางจอจอ
ขออนุญาตโทรนะ
ได้เลยสิ
นะคะพี่สวน
สวัสดีวัฒนยูครับ
ไม่รับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉันฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกออกตัดสายอีกมึง
ตอนนี้สภารวมไหนครับ
อายุอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับ อยู่ไหนเดี๋ยวไปรับอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับเล่นเขียวเหรอโอเค เดี๋ยวไปรับนะ ไปรับคุณเธอ
ก็ต้องวัดกันหน่อย
ก็ต้องตีได้เลยว่าพี่เทียร์หนึ่งไปแล้ว
เออมันมันจะนั่งได้จริงหรือเปล่าเราก็ต้องวัดหน่อยเราต้องวัดของหน่อยพี่
ขาเก้าอี้ตีกันหน่อยพี่ต้องขาเก้าอี้ตีกันหน่อยอ่ะ
ก็จังหวะตูดกำลังจะหย่อนลงเก้าอี้อ่ะโดนช้อนขึ้นมาใหม่อ่ะ
ช้อนขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งนั่งอ่ะ
เก้าอี้มันสั่น
ต้องวัดหน่อย
นะตัวเองครับนะ
นะสวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีเปรม
อันได้กล่องมีไหนกล่องดำกล่องดำได้วันไหนนะ
ฮะกล่องดำเหรอ
ใช่
ยังไม่รู้เลยดิต้องถามพวกมันเลยอะ อยากได้กล่องดำแล้วเหรอ แต่คนประเภทมึงน่าน่าจะต้องการกล่องดำนะใช่ปะล่ะเพราะว่าถ้าเกิดทันทีที่ได้บ้านอ่ะก็น่าจะมีแต่พวกมึงนั่นแหละที่ไประเบิดบ้านชาวบ้านเขาถูกต้องไหม
มันก็ต้องมีคนอื่นด้วยแหละนะ
ลุง
แต่ระเบิดมันไม่ได้ได้เยอะนะนะ
ลุงอายุมาลุงอายุ
ใช่
สองร้อยกล่องมันได้แค่
เปิดแล้วเหรอ
ลูกเองนะเปิดเปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
สวัสดีลุงยัง
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะต้องซื้อเยอะไว้ตู้แค่นั้นแหละ
ใช่ซื้อไปเยอะแล้วครับนะ
ฮัลโหลอายุโอเค
สวัสดีครับ
อายุ
นะคนละฝั่งคนละฝั่งค่ะนะ
ไปเลยนะเสียงมึงอ่ะกูรู้นะว่ามึงเป็นใครอ่ะมึงหลบไปเลยนะ
นะทำไมพูดอย่างนี้ป้านะบ้านหนู
โอ้โหใครเป็นป้ามึงเนี่ย
สวัสดีครับพี่ลูกชิ้นสวัสดีครับพี่ลูกชิ้น
อะไรร้านนะ
ป้าผมมีเขาจะคุยกันป้า
ลุงซื้อเรือให้หน่อยได้ไหมคะ
ฟ้าแผ่นเนาะ
อะไรนะยู
ซื้อเรือให้ลำหนึ่งได้ไหม
ซื้อเรือ เรือให้ลำหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่ไส้กรอกนะ
ขอลำเดียว
เออ
ลำเดียวเอง
เราจะได้ไปตกกันไงสามคนอ่ะน่านะทรัพย์สินหลานอ่ะ
เอางี้แล้วกันบรรดาหลานๆลุงให้แค่ลำเดียวแบ่งกันใช้
ได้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 ไหมได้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 ไหม
โอเค
เก็บกุญแจไว้ที่หนูเก็บกุญแจไว้ที่หนูนะนะ
ลุงซื้อจริงปะนี่อุ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้แป๊บหนึ่งนะ
กระเป๋าสี่สามแปด
ฮัลโหลยืมตังค์หน่อยฮัลโหลยืมตังค์แล้วเปิดหน่อยฮัลโหลตื่นไหมมีคนมีตังค์ไหมขอยืมตังค์หน่อย
อะไรนะไม่ได้ลุงพูดแล้วห้ามคืนพัน
ไอริสก่อนเรือลำเดียวเอง
ตกปลาด้วยกันไง
อะค่ะ ไม่ไม่ได้ขอสิบลำอะครับ
นะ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 อุนเธอนะนะนะอุนเธอ
สวัสดีอุนเธอเรา
นะนะ
อุนจิ
อุนเธอ
ขึ้นพูดไปดีสวัสดีอุนเธอเราอุนจิ
นะ อุนเธอ เฮ้ยสวัสดีอุนเธอยูอุนจิ
เอ้ยเอ้ย
วินอือยูอายุเป็นเด็กแพมเพิร์ดลุงอายุชอบอือแตก
เอ้ยลุงซื้อให้จริงปะนี่
แป๊บหนึ่ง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 เดี๋ยวลุงขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
คำนวณเหรอ
ฮัลโหลขอยืมตังค์หน่อยฮัลโหลขอยืมตังค์แล้วเปิดหน่อยกูซื้อแล้วฮัลโหล
ลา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 
โอ้ได้
น้าบอกว่าน้ายืมตังค์หน่อย
เท่าไหร่พี่
ล้านแปดล้านแปดยืมตังค์หน่อยฮัลโหล
พี่จะไปทำอะไรพี่จะไปทำอะไรเนี่ย
ลำเดียวอย่าอย่าอย่าพูดถึงราคาเรือเลยครับแค่แค่เรือ
ถ้าเกิดว่าไม่เสียตอนนี้คือเสียหนักแน่ฮัลโหลช่วยกันหน่อยฮัลโหล
ลำเดียวลุงลำเดียว
ปาเลยพี่ใหญ่
แป๊บหนึ่งนะหลานเลิฟ
ครับลุง
โอ้ยนี่นะเนี่ยช่วยกูหน่อยล้านแปดเลย
เป็นอะไรคะ
กลับลากได้ไหม
ไปเรื่อย
ว่าไง
ไปธนาคาร
รอรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
หนูอุ้มปะ
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ไอ้บางบางบางขอขอคุยแป๊บนึงได้ป่ะบาง
คุยเรื่องสาวอีกดิ พี่สกอต
มึง
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาเคลียร์กันอีแพท
ครับพี่ยาใจเย็นผมขอ
อ่ะบ้าสวัสดีครับ
เดี๋ยว
คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้กูมีเรื่องจะกูมีเรื่องจะให้มึงช่วย
สวัสดีครับ
กูโดนล้างปีแม่โดนกูเหี้ยแม่กูโดนกูโดนหนักกว่านี้แน่เลยโดนกูโดนหนักแน่เลยล้างปีแม่เลย
ฮะอะไรวะเด็กอะไรเด็กอะไร
ไม่มีอะไรครับป้า
อะไรนะ
อ๋อพอดีเทนมาลีกำลังมาช่วงนี้
สวัสดีครับพี่บังสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ตะลิม
ลุงศิลาจะซื้อเรือให้ลำนึงอะครับ
เมื่อกี้คืออะไร
เมื่อกี้คือเมื่อกี้พูดอะไรประโยคเลยครับบอส
เทนเทนมาลีเทนมาลี
ไม่ไม่ฟังไม่ได้สักประโยคเลยเมื่อกี้
อ๋อมันเป็นเทนแบบมาลีไงเทนมาลี
อ๋อเดมาลี
ใช่
เรือหน่อยครับขอเรือหน่อยครับลำนึงครับขอซื้อเรือหน่อยครับลำ
เออเออประมาณนี้เลยใช่มึงลองดูดิลองดู เอางี้แล้วกันคือพูดตรงๆเลยขอยืมตังค์ล้านแปดได้ไหมมึงเดี๋ยวคืนให้
อ๋อได้ได้ครับ
เอาว่าจะจับใจความได้อยู่
ยืมตังค์ล้านแปดได้ไหมบางเดี๋ยวคืนให้
ใช่ใช่ใช่
ร้านต้องต้องซื้อตอนนี้เลยไหม
สวัสดี
ฮะ
ครับหนูชื่อ
มึงเห็นมึงเห็นภัยพิบัติอยู่รอบตัวกูไหม
เปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
หนูชื่อน้องขวัญรัก
ยืมหน่อยยืมหน่อยเดี๋ยวเอามาคืน
รับ
เฮ้ยกูยืมก่อนได้เลยเดี๋ยวเลยคืนให้กูได้ขอบคุณมากหนึ่งสองศูนย์สี่หนึ่งสองศูนย์สี่เดี๋ยวจะมาคืนให้ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ ขอบคุณมากไอ้บังถ้าไม่ได้มึงอะกูคงโดนแน่เลยกูโดนหนักกว่านี้แน่เลยโอเค
นะคือสามล้านนะออก
คืนสองล้านแล้วกันอะ
โอเคครับ
ให้ให้จุนถือเรือครับให้จุนถือเรือเลย
โอเค
มีใครอยากทำออกแก๊งไหมครับ
ไอ้เหี้ย
พี่เลิฟ
แข่งไปแล้วแข่งไปแล้วเฟี้ยวเฟี้ยวแข่งกับทีมด้วย
จุนเอาตังค์จุนเอาตังค์ไปซื้อเรือซื้อเรือ
เฮ้ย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 
จุนเอาตังค์จุนเอาตังค์
เย้เย้
ขอบคุณดีๆด้วยขอบคุณด้วยลูก
ขอบคุณรั
เลขอะไร
พี่สวน
อีซี่หุบปาก
กระเป๋าสี่สามแปดรับ
นะเงินหลานอีกแล้วอ่ะ มันเคยตัวนะ
กูไม่เหลือเหี้ยแล้วนะสัตว์เดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยหมดตัวเลย
แม่สวัสดีครับ
นะไม่ให้หลานบ่อยนะหลานมันเคยตัว
ไปซื้อด้วยกันไหมครับไปซื้อด้วยกันไหมครับ
ซื้อเรือด้วยกันไหมนะคุณลุง
ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับผมกลับไปนี่แล้วนะครับ
ใส่หัวไปซะ
อันนี้ฝากฝากขายได้เหรอ
ได้ขายได้น้อง
เฮ้ยพี่
ขอบคุณนะคุณลุงขอบคุณรักสำหรับเรือ รักลุงศิลาที่สุดในจักรยานเลย
กู
หนูมีเรือไปตกปลาแล้วขอบคุณครับคุณลุง
ชีวิตกู
ขอบคุณมากครับคุณลุงที่รักของหนู
ไม่เป็นไรจุนไม่เป็นไร
รักลุงที่สุดในจักรยา
ไม่เป็นไรจุนไม่เป็นไร
น ไม่ใช่มึงรักลุงรักลุงรักลุงรัก
ลุงขอบคุณนะคะ
อยู่อ่ะ อาบีตั้งล้านแปดอายุ หนูจะเอาลูกหลานทุกคนขึ้นเรือไปกับหนู
ให้แค่ลำเดียว
พี่มี่เกียวพี่ฮานะพี่ยืนนะพี่จีรัก
แล้วต่อจากนี้ไม่มีอีก
มีเนี่ยหนูจะเอาไปซื้อ จี ที บี เนี่ยร้านแปดแล้วคนอื่นก็
ทุเรศทุเรศไอ้จุนทุเรศนะเว้ย
อันนี้เรื่องจริงนะ
ยาเดี๋ยวจะไปตกปลาเดี๋ยวตาย
เพราะกูอ่านรามอ่ะ
อ้อนตีนทั้งคู่
โทนี่
สรุปได้
ครับบอส
นั่นนั่นลูกนายใช่ไหม
ครับบอส
นั่นลูกนายใช่ไหม
เออ
คืออย่างนี้นะ
ครับบอส
ขอบคุณครับคุณลุงสุดที่เลิฟ
ไปเถอะมึง
ขอบคุณเยอะลูกขอบคุณเยอะ
ในจักรยานเลย
จักรวาลลูก
จักรวาลเลย ป้าไปตกปลากันหนู
อ่ะจุน
ได้
มันไถตังลุงเลย
ยายไปตกปลากันหนู
จุนเรืออะไรจุนขอขอนะ
เรืออันเบลเลอร์เลยลูกเรือลำบากเลยมาก
โอ้
โห เป็นล้านเลยพี่ ล้านแปดกินไม้วอลเลย
จุนกันนี่ดิจุนก็จุนก็หลอกน้าดิบอกว่าทำตังหายขอ
ไม่หนูจะไปซื้อเนี่ย
หลอกเป็นเด็กเลย หลอกบอสเป็นเด็กเลย
จะไปซื้อ จี ที บี เนี่ยแล้วคนอื่นก็ช่างมัน เรื่องตก
นี่ไง น้าไม่อยู่มั้งน้ามือไม่ดีหรอก
เออสักทีเถอะซื้อ จี ที บี มาเร็วๆ
รักลุงรักลุงรักป้ารักป้ารักลุงสกอยรักลุงเก
มีลูกเมื่อพร้อมนะโทนี่
ป้าก็พร้อมอยู่แล้ว
ไม่โทนี่แต่น้าน้าเขามาบ่นอยู่นะตอนนั้นน่ะเขามาบ่นอยู่แบบ เฮียมึงหาลูกมากันแต่แบบสุดท้ายมึงไม่เลี้ยงกันเลยสุดท้ายคนที่เลี้ยงคือกูอะ
รักลุงไงรักหลานรักอาทุกคน
หนี้เก่ากูยังไม่เคลียร์เลยนะกูบอกไว้ก่อนนะกูเพิ่งปลด
ใช่ไหมนะใช่ไหม
กูเพิ่งปลดหนี้เก่าเดือนที่แล้วเองนะกูบอกไว้ก่อนนะ
ดูครับบอสเอ็นดู
เอ็นดูหนูรู้ไหม
นี่เป็นไง
ใช่ไหมนะแบบ
ไปซื้อเรือไปลูก
เออะไรก็กูอะไรก็กูเฮียนะ
เอารถไปซื้อไหม
ได้อุ้ยอุ้ย
ฮัลโหล เอาอันนี้ซีเรียสเลย มีใครมีล้านแปดเอามายืมก่อนปะ ไอพลอยมีไหมพลอย
พ่อ
พอมีตังค์ไหมล้านแปด
นี่ค่ะ
พอเอามาให้พี่ที่แลนเขียวหน่อยเอ้ยเอามาให้พ่อที่แลนเขียวหน่อยมา พ่อยืมก่อน
ใครบอลเหรอบอล
นี่ใครบอส
แฟน
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหมวย
อัดพร
สวัสดีครับ
คุณคุณไหม
ฮะ
ฮะ
ใครนะบอสขออีกที
ไอ้กูว่าแปลกๆว่ะ
ผลไม้ปะ
เอาหมวยดีครับ
โอ้โห ว่าไงน้องสาวของพี่
ว่าไงคะพี่โทนี่
ไอ้กูว่าแปลกๆแล้ว
อะ
มึงมีอะไรจะบอกกูเหรอ
ฮะอะไรครับบอส
มึงมีอะไรจะบอกกูเหรอเปรมมึงเดินมาข้างๆอย่างนี้
เปล่าครับ
มากับบอสได้ไงเนี่ย
อะ
เธอคุยกันอยู่เหรอบอส
มันเรื่องมันยาว
ยาวจัดเลยเหรอ
ไอ้ตีไหวไอ้ตีไหวไอ้ตีไหวไหมมันไม่
ไอ้กูว่าแปลกๆแล้ว
ไอ้รู้จักพี่เขาตั้งนานแล้ว
รู้จักกันบอสบอสพี่น้องจริง
หัวห้อยเลยน้องกู
ไม่มีไม่มี
กูว่าแปลกๆแล้วไอ้สัตว์ถ้ารู้จักมึง
ครับ ครับ
แสดงว่ามึง มึงเคยใช่ไหม
ไม่บอสน้องน้อง ไม่เคย
กูต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งกูว่าแปลก
มีอู
น้องครับ
หนูมันเสียขนาดนั้นเลยโอเครดิตมันเสียขนาดนั้นเลยเหรอ
บอส
ๆไม่ใช่ นี่เป็นค่ายเพลงหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นราชาตู้โทรศัพท์
นี่ค่ายเพลงหรือเปล่า ทับลายไดมอนด์
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีบอส ไม่มีครับไม่มีไม่มีบอสไม่มีบอส น้องก็คือน้องครับบอสคนคุยก็คือคุยผมบอกบอสเสมอ
ใช่
ไม่เคยโกหก
แต่มึงเคยคุยหรือเปล่า
ไม่เคยครับบอสไม่เคย ไม่เคยแน่นอนครับอันนี้
เอ๊ะไอสัตว์ ประสาทแดกแล้วกูทุกวันนี้
ไม่บอสอะคิดเยอะ
แต่คิดเยอะทำไมก็บอกแล้วเขารู้จักคนเยอะเฉย
คิดเยอะดิ แม่งเสี่ยงคุกก็เสี่ยงนี่ยังมาทับลายไดมอนด์อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถือแหวนอยู่แหวนเป็นอาวุธ
เสี่ยงคุณก็เสี่ยงเหรอ
เออ
เออคิดแล้วปวดหัวเลยอะ เปลี่ยนชุดดีกว่า
เออน้าไปเจอเขาได้ไงอ่ะ
เจอขับขับรถผ่านแล้วแบบเจอที่แลนแดงไงเห็นวิ่งข้ามถนนขาวจั๊วะเลย
โอ้
ก็เลยขอคบเลยง่าย
เขาคมไหมนะ
ๆสลีปรถติดนี่สลีปรถติดนี่ตรงมาเลย หนึ่งสองศูนย์สี่หนึ่งสองศูนย์สี่พ่อยืมก่อน
ไปกดก่อน
ใครอะนะสภาคนนั้นใครหัวเทาไม่เคยเห็นเลย
ลูกกูไงลิลลี่
ลิลลี่
อ๋อลิลลี่ฮอปอ่ะนะ
ใช่ใช่
ลิลลี่
เขาเป็นเขาไอ้นี่นี่กะไอ้นั่นน่ะไอ้เหนียวไอ้ไอ้ไอ้สลิมเหนียวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เป็นพี่น้องกันแต่ไอเหนียวมันมันทิ้งกูไปแล้ว
ไอ้สลิมเหนียวมันไปอยู่กากีนังเมื่อคืนผมเจอมันอยู่
หนึ่งสองศูนย์สี่ ลิลลี่พลอยที่เป็นสลีม ดูโกรธกูอีก
ไม่เขาเป็นเขาสนิทกับเขาสนิทกับเหนียวอ่ะ
ยืมตังค์ปุ๊บโกรธกูอีก
ไม่โกรธไม่โกรธหนูกดตังค์อยู่
เพราะถ้าคืนเมื่อมีนะน่าจะอีกสิบปีข้างหน้า
โอเค
เฮ้ยชิวโอเคเอาชิวเลยเหรอ ตอนผมคิดว่าดิ
ปีสุดท้าย
ใช่
แล้วปีหน้าก็จะเป็น
ก็ซื้อบ้าน
เด็กดีเหรอ
ใช่แล้วก็เราจะเป็น
ไม่แต่แต่เป็นแต่เป็นเด็กดีอยู่แล้วครับ แต่แต่พี่ยังเลิกเลิกเฮียเลิกบ้าแล้วครับ
ซื้อบ้านหลักสิบซื้อบ้านหลักสิบ
รู้ได้ไงบ้าง
พี่ลิลลี่หรือเปล่า
มันยังเฮียอยู่
ดีครับจุ้
อ่ามันมันเป็นแค่แบบการยิบย่อยครับ มันเป็นยิบย่อยครับ แล้วก็
มันท้ออ่ะดี
แต่แต่แต่ปีแต่ปีที่แล้วหรือหรือสองปีที่แล้ว
บางเล็กเลย
ชีวิตชีวิตวุ่นวายครับ
เออ
มีแต่เรื่อง
สามหนึ่งครับนะ
ถูกป่ะครับพี่บังชีวิต
ปลดหนี้ปลดสิน
มีแต่เรื่องครับ
เอานะคืนเลยเหรอ
ตรงไหนมัน
คืนเลย
ไม่คิด
คืนเลยไม่เสียดอก
สวัสดีค่ะ
คือช้าไปแล้วนะนะผมไม่รีบ
อะไรนะ
เอาพรุ่งนี้ก็ได้นะ
เอาพรุ่งนี้กูก็เสียดอกสิ
อดเลย
พ่อเอาตังค์ไปซื้ออะไรให้ใครมา
ชีวิตกำลังดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วจะดีขึ้น
เรือเรือให้แบบหลานๆทุกคน
อ๋อ
แล้วแล้วเสียคือเหมาจ่ายเหมาจ่ายเป็นลำไงคือทุกคนอะลำเดียว
อ๋อโอเค
โอเค
ไปซื้อเรือก่อนนะรับ
ขอบคุณนะคะลุง ขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณครับ
อืม
เรื่องที่ปานครับหันหน้าออกทางทางอะไรวะพี่
บ้านด้วยเหรอ ทิศหน้าบ้านน่ะเหรอ
แต่ทางลิเล่อะไรอะ
ตอนนี้มองไม่